คลิปนี้เป็นคลิปการประจันหน้าเผชิญหน้ากันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชานะครับ เรื่องของเรื่องคือที่ดินตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นที่ดินที่ทำ MOU ทำสัญญาร่วมกันว่าต้องไม่มีฝ่ายไหนเข้าไปใช้ประโยชน์ ปรากฏว่ามีการสร้างเพิงพักการเกษตรขึ้น และไปผูกเปนอน ทหารกัมพูชาทำแบบนี้ในพื้นที่ MOU ครับ ทหารไทยเข้าไปเตือนถูกชี้หน้าด่า นะครับ ถูกชี้หน้าด่านะครับ แล้วทหารไทยก็เลยบอกว่าอย่าชี้หน้า อย่าชี้หน้า มีการคือโต้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะระอุดุเดือดพอสมควรเหมือนกัน คือในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์คลิปนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับ หลายคนก็เรียกร้องบอกว่าทางกองทัพไทยเนี่ยนะครับจะต้องมี action อะไรออกมาเป็นพิเศษไหม เพราะว่าในคลิปเนี่ยหลายคนก็บอกเอ๊ะทหารไทยเข้าไปหาเรื่องเขาหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาเข้าไปแจ้งเตือนตามหน้าที่นะครับ ให้ไปรื้อถอนเปลที่มีการมาผูกบนพื้นที่ ที่จะต้องไม่มีใครเข้าไปถือสิทธิ์หรือว่าเข้าไปลุกล้ำนะครับ และในคลิปเนี่ยทหารไทยก็ยังบอกว่าคุณน่ะลุกล้ำพื้นที่ของประเทศไทย ประเทศไทยทำหนังสือท้วงไปแล้ว ขอให้คุณไปรื้อนะสิ่งที่คุณปลูกสร้างไว้ออกซะ